สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า High Grade GYAN Strom ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมได้มาจากร้าน PZN Gunpla shop นะครับผม ก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะ Pre-order หุ่นโมเดลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานแท้งานญี่ปุ่นงานจีนนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียด ตัวที่เขาเปิด pre ได้ที่เพจ PZN Gunpla shop ได้เลยนะครับ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นทาง Shopee นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมที่ description ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับมีข่าวมาบอกนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เจ้า 1:72 Sky Defender นะครับที่แบบตัวกำลังเป็นกระแสณตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งผมได้ลองต่อมาแล้วนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่โอเคมากๆเลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน แล้วทางร้าน PZN Gunpla shop เนี่ย ก็มีเหลือหน้าร้านด้วยนะครับ ตอนของเข้านะครับผมยังไงก็ติดตามได้ที่เพจ PZN Gunpla shop ได้เลยนะครับ ของมันต้องมี Workstation by Mr. Gunpla อุปกรณ์ที่จะทำให้คุณต่อกันพลาได้สะดวกและง่ายมากขึ้นนะครับ มีลวดลายให้เลือกทั้งหมด 12 แบบเลยนะครับผมสามารถกดลิงก์ข้างล่างได้เลยครับ เราก็มาดู box art นะครับผมก็รอบๆกล่องนะครับก็จะเป็น action pose ต่างๆของหุ่นนะครับ แล้วก็มีภาพหน้าหลังนะครับผมของตัวหุ่น ทีนี้เปิดออกมาฮะก็จะมีแผง runner ต่างๆ อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มาดู runner กันทีละแผงดีกว่านะครับผมเริ่มจากแผง multicolor นะครับก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ มีสีดำสีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้าเทาอ่อนอย่างนี้นะครับ ตัวสีฟ้าเทาอ่อนเนี่ยก็จะมีให้อีกแผงหนึ่งนะฮะ เป็นช่วง backpack ด้านหลังของหุ่นนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นแผงสีขาวนะครับ แผงสีขาวเนี่ยจะเป็นช่วงเกาะด้านนอกต่างๆของหุ่นนะครับ ก็จะมีลวดลายมาให้นิดหน่อยนะครับผม แผงนี้จะเป็นแผงสีฟ้านะครับ เป็นสีหลักของหุ่นก็ว่าได้นะครับ ต่อไปเป็นสีเทาเข้มโครงในของตัวหุ่นนั่นเองนะครับผม ทีนี้แผงสีแดงก็คือเป็นพวกโล่แล้วก็ด้ามขวานต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูแผงนี้ฮะสีทองนะครับทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ไม่ออกเป็นทองเทียนพรรษาเลยนะครับผม แล้วก็แผงเอฟเฟกต์นะฮะเป็นสีชมพูแดงๆนะครับทำลวดลายออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สติกเกอร์เจ้ากรรมนะครับให้มาค่อนข้างหนาหูหนาตากันเลยทีเดียวนะฮะแปะกันตาแตกแน่นอนนะครับ ทีนี้คู่มือก็เป็นแผ่นพับเหมือนเดิมนะครับ สไตล์ high grade นั่นเองนะครับผมก็จะมีรูปหุ่นต่างๆนะฮะท่า action pose ส่วนข้างในก็จะบอกนะครับว่ามีแผงทั้งหมดกี่แผงนะครับผมใช้ชิ้นส่วนไหนบ้างก็ดูได้ตรงนี้เลยนะครับ พอคลี่ออกมาแล้วเนี่ยครับผมก็เป็นวิธีประกอบนะฮะเป็นสีขาวดำส่วนด้านหลังก็จะเป็นสีสีแบบนี้นะครับ โอเคครับผมก็จะมารีวิวเจ้า High Grade GYAN Strom ตัวนี้กันนะครับผมเริ่มจากการประกอบของหุ่นตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะประกอบง่ายนะครับด้วยความที่มันเป็น High Grade นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับจะมีระบบ Seed Action System เข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับหุ่นตัวนี้เพราะว่ามันอยู่ในภาค Gundam Seed นั่นเองนะครับ แล้วก็การประกอบต่างๆเนี่ยบางช่วงนะครับอาจจะทิ้งรอยแผลในการตัดเกรดบ้างนะครับผมบางจุดแต่ด้วยที่เนื้อพลาสติกของมันค่อนข้างมีความนุ่มนะครับทำให้เราสามารถที่จะ เอา Art Knife นะครับมาเก็บรอยแผลต่างๆให้ออกได้อย่างง่ายดายนะครับผม ต่อมานะฮะก็คือเรื่องของสติกเกอร์นะครับที่ให้มาเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบสติกเกอร์ที่มันเป็นแบบแถบเส้นขอบต่างๆนะครับอย่างเช่นตรงปีก backpack ด้านหลังเนี่ยไอ้เส้นสีฟ้าๆนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับผมรวมถึงไอ้ตัวหัวกระสุนนะครับตรง backpack ด้านหลังเนี่ย คือความจริงแล้วเขาให้เป็นสติกเกอร์สีแดงมานะครับแต่ว่าผมดูแล้วนะครับผมเวลาถ้าแปะเข้าไปเนี่ยอาจจะไม่สวยงามนะครับผมเลยเอาสีทามิยา enamel นะครับสีแดงใช้ ไม้จิ้มฟันนะฮะแต้มสีแล้วก็มาป้ายบนชิ้นงานเอานะครับผมก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ที่เหลือในการประกอบนะครับผมก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับก็ใช้เวลาประกอบไม่นานนะครับสำหรับตัวนี้ก็ได้เรื่อยๆเลยครับผม ต่อมาเราจะพูดถึงในเรื่องของดีไซน์เจ้า High Grade GYAN Strom ตัวนี้นะครับซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบดีไซน์ตัวนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าดีไซน์หุ่นเนี่ยมันดูแปลกประหลาด แบบดูฉีกแนวกันดั้มมากๆเลยนะครับผมมองว่ามันแบบจะออกแนวเป็นนักรบโรมันก็ไม่เชิงนะครับผมแถมตรงหน้าตาแล้วก็ตรงส่วนหัวของมันที่มีหมวกสูงๆนะครับก็จะมองเป็นแบบอารมณ์แบบพ่อมดวิสาจหน่อยๆนะครับซึ่งดีไซน์ตรงเนี้ยผมค่อนข้างชอบมันเลยเพราะว่ามันแตกต่างจากกันดั้มมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งเลยนะครับรวมถึง part effect โล่ต่างๆนะครับที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ดูดีนะฮะแล้วก็ทำให้ดูเหมือนแบบโล่มันมีการหมุนและมีเอฟเฟกต์อยู่รอบๆอยู่นะครับผม ก็ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยงามเลยนะครับรวมถึงอาวุธที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าขวานนะฮะน่าจะประมาณนั้นเนาะ ก็ดูแหวกแนวดีครับผมในส่วนตัวของผมก็ชอบดีไซน์เจ้าตัวนี้มากๆเลยนะครับ โอเคครับเรามาดูจุดขยับของเจ้า High Grade GYAN Strom กันนะครับผมเริ่มจากส่วนหัวนะครับก็จะโยกหน้าโยกหลังโยกข้างซ้ายขวาได้แบบนี้เลยนะครับรวมถึงการหมุนเนี่ยก็ค่อนข้างฝืดนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไอตัวหมวกเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดง่ายเลยทีเดียวนะฮะก็คือแปะไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ล็อกอะไรเลยส่วนแขนนะฮะหัวไหล่ก็ยกขึ้นได้แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเป็น ball joint นะครับผมไม่ได้เป็น butterfly joint เหมือนตัวอื่นนะครับ แล้วก็แขนเนี่ยสามารถกางขึ้นมาได้แค่นี้นะฮะ เพราะว่าติดตัวเกาะหัวไหล่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนข้อศอกก็จะยกขึ้นมาได้ 2 จังหวะแบบนี้นะฮะ นี่ครับประมาณนี้ ส่วนลำตัวนะครับ เอวก็หมุนได้แค่นี้นะครับ เพราะว่าติดเจ้ากระโปรงด้านหลังนะครับผม การก้มเงยก็ได้ประมาณนึงนะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้อยู่ฮะ ส่วนหน้าอกนะครับสามารถเปิดได้นะครับผมเพื่อที่จะใส่ เจ้าปืนกลเข้าไปนะครับ ในส่วนของกระโปรงด้านหน้าก็จะยกขึ้นมาพร้อมกันแบบนี้ได้เลยนะครับ ด้านข้างก็จะยกขึ้นมาได้เท่านี้ แล้วก็สามารถ หมุนไปข้างหน้าข้างหลังได้นะครับ ส่วนกระโปรงหลังก็ฟิกมาแบบนี้นะครับ ขาก็กางขึ้นมาได้แค่นี้นะฮะ เพราะว่าจะติดไอตัวกระโปรงด้านข้างแล้วนะครับ ค่อนข้างกางได้น้อยเลยนะครับ แล้วก็หมุนได้นะฮะช่วงต้นขานะครับ ส่วนตัว ขาเนี่ยกางเตะออกไปได้แค่นี้นะฮะ น้อยมากนะครับ แล้วก็ตัวหัวเข่าเนี่ยก็จะงอได้ประมาณนี้นะครับ จะฝืดๆนิดนึงนะครับผม ก็เนี่ยฮะงอ2จังหวะแบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวขาตัวเท้าเนี่ยก็บิดได้นะฮะ เตะไปได้ข้างหน้านะฮะ ดันมาข้างหลังได้ รวมถึงบิดซ้ายบิดขวาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัว backpack นะครับ ก็ตัวปีกเนี่ยหมุนไปหน้าหลังได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็พับกลางเข้ากลางออกได้แบบนี้นะครับ แล้วก็กางขึ้นลงได้ด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับจุดขยับของเจ้า High Grade GYAN Storm ตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอาวุธแล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆ ที่ติดมากับเจ้าตัวเกียนนะครับผม ก็เริ่มแรกจาก beam saber นะครับ จะเป็นด้ามคล้ายๆแบบไออาวุธนักดาบโรมันเลยนะครับผม แล้วก็มีแสง beam saber มาให้ 2 อันนะครับ รวมถึงนี่ฮะด้ามจับนะครับผม สามารถที่จะถอดออกมาแล้วก็เหน็บไว้ที่ด้านข้างของหุ่นแบบนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนต่อมาฮะอาวุธที่เป็นเหมือนขวานนะครับผมนี่นะฮะจะมีด้านสั้นกับด้านยาวนะครับผม แล้วก็ถอดเอฟเฟกต์ออกมาได้ด้วยนะครับ ทั้งด้านยาวแล้วก็ด้านสั้นนะครับ ก็ถอดออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ รวมถึงไอตัวปลายของอาวุธเนี่ยก็สามารถขยับได้แบบนี้นะครับ และยังจะมีไอ้ด้ามขวานเนี่ยที่มันเหมือนแบบพับเก็บไว้นะครับ โดยที่เราจะต้องเนี่ยถอดไอ้ตัวขวานออกมานะฮะ แล้วก็ถอดเอฟเฟกต์ออกด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาติดกับเจ้าด้ามขวานที่มันพับเก็บแบบนี้นะครับผม ไอ้ส่วนปลายด้ามเนี่ยผมถอดไม่ออกก็เลยไม่ได้เอาออกมาให้ดูนะฮะ กลัวมันหัก มันแน่นมากเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเอามาติดไว้กับตรงกระโปรงด้านหลังของตัวหุ่นนะครับ จะมีรูแล้วก็เอาเดือยเนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมก็แน่นหนาดีนะครับ จะเป็นพับเก็บแบบนี้เลย ในส่วนต่อไปจะเป็น beam rifle นะครับผมปืนก็รายละเอียด detail ผมว่าก็โอเคนะฮะแล้วก็มีจุดขยับตรงด้ามปืนแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้นะฮะที่เป็นเดือยก็สามารถที่จะเอามาติดกับด้านข้างของหุ่นแบบนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็แน่นดีนะครับในส่วนต่อไปจะเป็นโล่นะฮะค่อนข้างใหญ่โตเลยแล้วก็โล่เท่ซะด้วยตัวเอฟเฟกต์เนี่ยสามารถถอดออกมาได้นะครับแบบนี้แล้วก็จะมีตัวด้ามจับนะครับที่สามารถหมุนหรือว่าพับได้นะครับนะนี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีเดือยเอามาติดกับตรงแขนของหุ่นได้เลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับโล่นะครับ ตัวนี้จะเป็นมือที่มีแส้ติดมานะฮะคือถอดแส้ออกไม่ได้นะครับรวมถึงมีมือที่เอาไว้จับอาวุธนะครับผมมือเฉียงนะฮะแบบนี้เอาอาวุธเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นปืนกลนะครับผม2กระบอก ที่จะเอามาติดตรงหน้าอกของหุ่นนะฮะเนี่ยเปิดออกมาก็จะมีรูแบบนี้นะครับเราก็จะดันเสียบเข้าไปนะฮะเสียบเข้าไปแน่นๆหน่อยนะครับผมแบบนี้ปุ๊บ แต่ว่าเราจะพับเก็บไม่ได้นะครับผมไอตัวฝา ตรงหน้าอกนะครับก็จะค้างแบบนี้เลย ก็อาวุธและอ c เซสซอรี่ต่างๆของ High Grade GYAN Storm ก็จะมีมาให้ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของบทสรุปสั้นๆนะครับผมของเจ้า High Grade GYAN Storm ตัวนี้นะครับก็ประกอบได้ง่ายนะครับผมอาจจะทิ้งรอยบาดเจ็บในการตัดชิ้นส่วนออกจากแผง runner อยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรในการเก็บแผลตรงนั้นนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยอาจจะให้มาเยอะนะฮะตามสไตล์ High Grade นะครับผมก็ ค่อยๆติดค่อยๆแปะระวังกันไปนะครับรวมถึงดีไซน์ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างออกมาเท่แล้วก็แปลกแหวกแนวนะฮะคือดูแล้วมันแตกต่างจากกันดั้มทั่วไปมากๆเลยนะครับผมแต่ก็ดูลงตัวดูเท่ดีดูแปลกไปอีกแนวหนึ่งเลยนะครับ รวมถึง part effect ต่างๆที่เขาให้มาในการติดตามโล่ตามขวานตามอาวุธเนี่ยก็ให้มาสวยงามใช้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของจุดขยับก็สามารถจะขยับได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับทั้งที่เป็นระบบไอ้เจ้า Seat Action System แล้วนะเนี่ยแต่ว่ามันดันติดเกาะนะฮะจะขยับขาก็จะติดกระโปรงบ้างจะ ขยับก็ติดกระโปรงด้านหน้าด้านข้างนะฮะทำให้การขยับเนี่ยมันมีขีดจำกัดอยู่บ้างนะครับสำหรับตัวนี้ ก็โดยรวมนะครับผมมองว่าในราคาที่อยู่ประมาณ900กว่าบาทถึง 1,000 ต้นๆเนี่ย ก็อาจจะสูงไปนิดนึงนะครับสำหรับ กันพลา high grade นะฮะแต่ก็ถ้ามองในมุมของเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับคือ 1 เขาจะไม่ได้ใช้ชิ้นส่วนที่เป็น part ยางหรือว่า part PC แล้วนะครับรวมถึงกลไกในการลูกเล่นของจุดขยับต่างๆเนี่ยเขาก็ออกแบบมาใหม่ด้วยแล้วก็มี part effect ก็สวยดีนะฮะก็ถือว่า คุ้มไหมก็ถ้าแยกสีได้ดีกว่านี้ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับผมแต่สำหรับผมผมก็ว่า ก็ดีฮะอยู่ในระดับที่โอเคฉันยอมจ่ายแล้วกันในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ ชุดอาวุธเอฟเฟกต์ต่างๆของมันนะครับผม ก็ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถลองหาซื้อได้นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ 900 พันต้นๆประมาณนี้นะครับผม หรือว่าถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะดูเป็นโมเดลตัวอื่นๆนะฮะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจ PZN Gunpla Shop ได้นะครับผมเพราะว่าเพจนี้เปิด Pre-order หุ่นต่างๆนะฮะไม่ว่าจะแท้จะจีน หรือว่า จะเป็นโมสำเร็จนะครับผมในราคาที่โคตรจะย่อมเยาเลยนะครับยังไงก็ลองเปิด Facebook ไปไถดูที่เพจ PZN Gunpla Shop ได้เลยนะครับเผลอๆไถไปไถมาเนี่ยอาจจะโดนสักตัว2ตัวก็ได้นะครับเพราะว่าราคาดีมากๆเลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะฮะการรีวิว high grade เจ้า GYAN Strom ก็ ผมขอจบไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe นะฮะเพื่อที่จะรอดูว่าหุ่นตัวต่อไปที่ผมจะเอามารีวิวเป็นหุ่นตัวไหนนะครับผม ยังไงก็เจอกันที่หุ่นตัวต่อไปนะครับสวัสดีครับ